กับโอวัลตินสมาร์ทของเราก็มีเป้สวยๆน่ารักๆนะคะ ให้กับน้องๆค่ะ รวมไปถึงนะคะโอวัลตินสมาร์ท2กล่องใหญ่ ๆ แบบนี้เลย และก็ทางโอวัลตินสมาร์ทของเราค่ะ ยังจะมีทุนการศึกษามอบให้กับโรงเรียนดารวีด้วยค่ะ เชิญเลยค่ะ เด็กๆขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ เก่งมากนะคะกับน้องๆ โรงเรียนดารวีชั้นอนุบาล 3 ด้วยนั่นเองนะคะ
โอ้โหต้องบอกเลยนะครับว่า Kids Mission ของเราในวันนี้นะครับน้องๆเขาได้เรียนรู้กันอย่างสนุกสนานทุกกิจกรรมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นภารกิจแรกนะฮะนั่นก็คือการ
ว้าว
cooking น้องๆได้ทำขนมบัวลอยนะครับอร่อยมากๆ
อร่อยไหมอ๋ออร่อยมากเลย
ใช่นะครับผม และก็ที่สำคัญนะครับเรายังมีนะครับกิจกรรม Project App Post นะครับที่น้องๆเนี่ยเขาได้เรียนรู้เรื่องของการพิมพ์ลายลงบนผ้าอีกด้วย
ว้าว
และเห็นบอกว่าช่วงที่3นะครับพี่ออนไปสนุกสนานกับน้องๆมานะครับไปทดสอบประสาทสัมผัสทั้ง5นะครับกับโอวัลตินสมาร์ท
ใช่แล้ว ถูกต้องค่ะ ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็น้องๆเนี่ยพิชิตภารกิจสำเร็จนะครับผมหาตัวอักษรทั้ง 5 ตัวได้ครบเลยใช่ไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ ได้ไปแล้วกับทุนการศึกษามูลค่าถึง 5,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
กิจกรรมความสนุกสนานยังไม่หมดเพียงแค่นี้ วันนี้นะคะ เรายังมีการประมวลภาพความสามารถน่ารักน่ารักของน้องๆ มาฝากกันด้วยในช่วงท้ายรายการนั่นเองนะคะ
ครับ
ในช่วงของ Kids Can Do ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วรับชมกันเลยค่ะ
โอ้ เจ้างาม เจ้าตามเอาความรักมา ถึงจะปวดร้าวอุรา สุดท้ายพาให้สม หวัง
ลูกยิ้มหวานๆหน่อยลูก
ตามหา ศิลามณี ตามหา ศิลามณี ตามหา ศิลามณี
ต่อสักนิดจะสั่นอะไรกันสันสู้สันสู้ตั้งหาก
สันสู้สันสู้หรือเปล่าเออเออ อันนี้เอวอ่อนมากเลยนะคะ
ห่วงแต่เธอนั่นละเดียวถูกฉันบอกรัก ขึ้นมาแล้วจะรับมือไม่ทันไม่ทั
อ่ะ อ่ะ อ่ะยกมือได้ไหมยกมือได้ไหมอ่ะ
น กลัวที่ไหนเกรงใจหรอกนะ
ที่ไหน
ในใครว่าไม่กล้าเข้าไป
อ่ะไหนหนูเต้นมั่งหนูเต้นมั่งเลิก
จะให้ลุยตอนนี้
อ่ะ
เลยก็ยังไหว
เออ
เธอเลยอย่าถอยไปสักก่อน
อ่ะ
เดี๋ยวรู้กัน
ไม่รู้ไม่รู้คือฉันทำไมเธอ ทุกครั้งที่ได้เจอ อย่ามีความรัก โสดโสดอยู่ทางนี้ยังโสดโสดอย่าอุรักมาเลยเลยเธอที่ไหนชื่อฟ้ามาเปิดฟ้ามาเปิดยังโสดโสดอยู่ทางโน้นก็โสดโสดแต่จะพร้อมก็โดดโดดเข้ามาแล้วก็ฉันไม่โหดฉันไม่โหด
โอ้โห
น้องใจดีฉันไม่เจ้าชู้
บีบอยบีบอย
พี่ดูดูคุณทางโอเคน้องยินดีฉันไม่ล้อแลพี่เกเรน้องคงใจโหด
และสำหรับเจ้าตัวเล็กที่บ้านใครนะครับที่มีความสามารถน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นร้องจะเต้นนะครับหรือว่าจะเล่นกีฬานะครับอย่าเก็บไว้คนเดียวนะฮะสามารถถ่ายเป็นคลิปวิดีโอนะครับความยาวไม่เกิน 2 นาทีนะครับแล้วก็ส่งมาอวดเราได้ตามอีเมลและ Facebook ด้านล่างนี้เลย
รวมไปถึงนะคะส่งเข้ามาติชมรายการของเราได้นะคะหรือว่าอยากได้อะไรบอกเราได้เลย
ครับผมเดี๋ยวเราจัดให้เลยนะฮะและที่สำคัญครับอย่าลืมติดตามชมรายการ Talk About Kids by Kidscovery ได้เป็นประจำนะครับทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสนะครับพบกับพี่แอนครับและทุกวันศุกร์นะครับพบกับเรา2คนนะครับใน Kids Mission เวลาบ่ายโมงตรงครับแล้วก็รับชมได้อีกครั้งตอน5โมงเย็นทางรักลูก แฟมิลี่ แชนเนิล แห่งนี้ครับ
สำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาของเราทั้งสองคนแล้วนะคะต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ